ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาที่ กระท่อมหลวงปู่สวงวัดสนสถารามนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา ไหว้หลวงปู่สวงนะครับ ก็มี พี่น้องสายบุญอยู่สารคามนะครับ นะครับสายบุญอยู่สารคามนะครับ ถวายศาลานกดาววันนี้จะเดินทางไปรับ ศาลานกดาวมา ถวายหลวงปู่สวงนะครับวันนี้ก่อนมาก่อนมาก่อนไปก็มา กราบหลวงปู่สวงที่กระท่อม หลวงปู่สวงนะครับอยู่วัดสนสถาราม กระท่อมหลวงปู่สวงวัดสนสถารามสถารามก็เป็นกระท่อมหลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะครับ เป็นกระท่อมสูงนะครับเป็นกระท่อมเป็นกระท่อมสูงมากนะครับที่นี่นะครับ เนี่ยดู เอฟ ซี ดูนะครับบรรยากาศ ต้องขึ้นด้านบนนะครับถ้าขึ้นไปเนี่ยก็จะมีอีกสูง จัดว่าเป็นกระท่อมที่สูง สูงกว่าที่อื่นนะครับ นี่นะครับสาธุนะครับให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับที่กระท่อม กระท่อม วัดสนสถารามกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ ก็มีเจ้าภาพนะครับที่ ทำรูปเหมือนหลวงปู่สวงรอรูปหลวงปู่สวงนอกจากองค์ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ยืนใหญ่ที่สุดแกะสลักจากหิน เป็นพันพันปีก็มีรูปที่รอ รูปที่รอมาตั้งอยู่หน้ากระท่อมด้วยองค์หนึ่งครับ เป็นรูปหลวงปู่สวงที่ชี้เหมือนจะชี้บอกเลขนะครับนี่ เอฟ ซี นี่ครับหลวงปู่ชี้นะครับ รูปเหมือนก็จะมีเลขนะ เอฟ ซี ดูดีๆนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเนาะดู ก็ทำได้สวยอยู่นะครับ นะครับหลวงปู่สวง ให้ดูบรรยากาศ กระท่อมหลวงปู่สวงที่นี่นะครับวัดสนสถาราม ด้านนอกก็จะเป็นหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ ที่ยืนนะครับ สามารถมากราบไหว้ได้ที่นี่เลยวัดสนสถารามอยู่ที่ไหนเอ่ย เอฟ ซี เบอร์ถามมาอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ บ้านสนนะครับ บ้านสนตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์พิมพ์ มาได้เลยนะครับ มากราบไหว้หลวงปู่ได้เลยนะครับ นี่ เอฟ ซี ก็มาไหว้ขอพรประจำนะครับที่นี่นะครับ นะครับบางทีก็ไปหลายที่แล้วแต่ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เป็นเป็นกระท่อมไม้นะครับ กระท่อมหลวงสวงเป็นกระท่อมไม้นะครับ ก็สัญลักษณ์หลวงปู่จะมีว่าวมีไก่นะครับที่เห็นอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูนา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ๋า
จ๋าสวัสดีครับ เรียกออะไรเอ่ยสวัสดีครับนกแก้วจ๋า สวัสดีครับ
มาแล้ว
เลขออกอะไรนะ ฮัลโหล
หวยเอาไปของความ
ไปได้ทำหลวงพ่อหลวงพ่อบอกเลขไม่ได้หลวงพ่อไม่รู้เลข
จ๋า
จ๋าเลขออกอะไรนะ
จ๋า
ออกอะไรนะ
หวยเอาสู่ของฟอง
อืมหวยทำหลวงพ่อ ทำนกแก้วแหละ
จ๋า
จ๋า นกแก้วประจำ
หวยนะ
ทำเลขเลขอะไรนะเลขอะไรนะ อืมหัวเราะอีก หัวเราะหัวเราะทำ
จ๋า
จ๋าทำเลขหัวเราะอีก หัวเราะอีหยัง
หวยเอาสู่ของฟอง
หวยให้ไปทำหลวงพ่อโอ้ ทำนกแก้วแหละหลวงพ่อบอกเลขไม่ได้ผิดศีล
จ้า
ทำหลวงพ่อได้ไงหลวงพ่อบอกเลขไม่ได้ผิดศีล นกแก้วบอกแทนหลวงพ่อหน่อยที่เลขออะไร
หวยเอาสู่ของฟอง
ทำนก
จ๋า
ทำนกแก้วเลยอะจ๋า เลขอะไรนะ
หวยเอาสู่ของฟอง
หวยต้องทำหลวงพ่อโอ้
จ๋า
จ๋า สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว
หวยนะ
สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว นะครับเป็นภาษานกนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเรามาดู ข้าวข้าวจำลองหลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีข้าวที่ปลูกถวายหลวงปู่สวงดำนา ด้านนู้นจะมีหลวงปู่ดำนาใน เอฟ ซี ที่วัดสนสารามก็จะมี โอ้ด้านบนจะมีหลวงปู่ ดำนาเป็นจำลองภาพเหมือนหลวงปู่ดำนานะครับ ตอนนี้นาข้าวก็กำลังสวยอยู่นะครับแต่ว่า ฝนไม่ค่อยตกนะครับช่วงนี้ต้องรดน้ำเอานะครับ ฝนไม่ค่อยตกเนาะ ครับวัดโสนสัทธารามนะครับที่นี่ก็จะมีโบสถ์หลวงปู่สวงที่ท่าน ตอนท่าน ยังไม่ละสังขารท่านก็มาสร้างโบสถ์ที่นี่นะครับหลวงปู่สวงที่ตำนานห้าร้อยพรรษา สร้างโบสถ์วัดสนสัทธารามนะครับ ครับโอเคครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โบสถ์จะอยู่ด้านนู้นนะครับที่เห็นเห็นข้างๆนะโบสถ์ครับ นั้น เอฟ ซี ก็มาไหว้ได้นะครับที่วัดสนสัทธารามนะครับมา ก็มากราบมาไหว้ได้นะครับที่นี่ก็ เปิด ให้ เอฟ ซี มาไหว้หลวงปู่สวงได้เช่นเดียวกันนะครับ วัดสนสัทธารามนะครับ ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
จ๋า
ครับ ในกระท่อมก็จะมี รูปเหมือนหลวงปู่แล้วก็จะมีนกแก้วอยู่ด้านข้างนะครับ ต้องไปฟังนกแก้วอีกครั้งหนึ่งหัวเราะดีมากเลย ครับก็จะมีนกขุนทองนะครับ
จ๋า
จ้า ดักฟัง
หวยเอาสู่ของฟอง
หวยต้องไปถามหลวงพ่อนะครับนกแก้วบอกว่าหวยต้องไปถามหลวงพ่ออย่างเดียวเลย
มาแล้ว
พอแล้ว ยังไม่
จ๋า
ยังไม่ได้เลขเลยพอแล้วได้ไงบอกเลขน้อย
จ๋า
จ๋า เรียกบอกเลขน้อย
หัวจ๋า
บอกถาม ถามหาผัวจ๋า
หวยเอากูบังฟัง
หวยต้องถามหลวงพ่อ
จ๋า
จ๋า หัวเราะ อ่ะหัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อยเร็วอ่าเร็ว หัวเราะหน่อย ยิ้มยิ้มหน่อยเร็ว
จ๋า
จ๋า
ไป
<laughs> หัวเราะดีเลย ยิ้มหน่อย
จ๋า
จ๋า
หวยเอากูบังฟัง
หวยต้องถามหลวงพ่อ ถามนกแก้วแล้วเนาะ
หวยเอากูบังฟัง
หวยต้องถามหลวงพ่อหลวงพ่อให้อะไรนะ หลวงหลวงพ่อให้เลขอะไรนะ
จ๋า
หลวงพ่อให้เลขอะไร แก้วจ๋า แก้วจ๋า
ไปนะ
เลขอะไรนะเลขออกอะไรนะ เลขออกอะไรเอ่ยเลขออกอะไรนะ หัวเราะอีก ไม่ใช่เลขหัวเราะเลขเลขออกอะไรนะ
แล้ว
พอแล้วพอได้ไงยังไม่ได้เลขเลย ยังไม่ได้เลขเลยพอได้ยังไง
จ๋า
จ๋า ยังไม่ได้เลขเลยเลย
หัวจ๋า
อ่ะผัวจ๋า ผัวอยู่ไหน
ไป
เราหาแต่ผัวเลยเนาะ
จ๋า
จ๋า ถามหาแต่ผัวเนาะโอ้ เอาละ
หัวจ๋า
ผัวจ๋า ผัวอยู่ไหน
หัวหมูฟังกูบังฟัง
ผัว ผัวอยู่ไหนนะ
หวยเอากูบังฟัง
หัวอยู่กับหลวงพ่อได้ยังไงอยู่กับนกแก้วเราบอกหน่อย ว่าหัว
ไป
ว่าหัวอยู่กับหลวงพ่อ
หัวหมูฟังกูบังฟัง
อะไรนะ สี่หกเก้า
หัวจ๋า
ผัวจ๋าสี่หกเก้า อืม ดินสี่หกเก้าเมื่อกี้นี้นะ เอฟ ซี ย้อนไปฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ
จ๋า
จ้า
หัวจ๋า
โอ้ผัวจ๋าจะบาดเชงเลย
ไปไหม
เป็นนกที่คุยได้ เอฟ ซี <coughs> แต่สื่อสารภาษาอาจจะยากนิดนึงนะครับ
ไว้เอาของข้าว
แต่หวยอยู่กับหลวงพ่อผมบอกว่างี้นะครับ เอฟ ซี หวยอยู่กับหลวงพ่ออย่างเดียวเลย
จ๋า
หวยอยู่กับหลวงพ่อนะครับ คำที่จับจับจับใจความได้ก็คือผัวจ้านะครับเรียกหาผัว นะครับเป่าปากนะครับอ่ะโอเคครับ เอฟ ซี นะครับ ขออนุญาตลำลากันไปนะครับเดี๋ยวแอดจะไป นะไปรับบ้านนกเอสลานกดาวมาถวายหลวงปู่สวงครับ อ่า ท่านผู้ใหญ่บ้านและก็คณะกรรมการวัดสนสถารามนะครับ ให้กำลังใจกันโดยเด้อนะครับกดสาธุรอรอทะเบียนรถนะครับอาลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม